สนับสนุนโดยใหม่ Isuzu Mu X
เอาละค่ะกลับเข้าสู่ช่วงนี้นะคะ อย่างที่เมื่อกี้ได้บอกไปแล้วก่อนหน้านี้นะคะ ว่าช่วงนี้เทคนิคดีๆเพียบเลย
อืม
ใครที่อยากจะตีไกล ใครที่อยากจะลดสกอร์นะคะกับช่วงนี้เลย on the tee แล้วก็ on the green ค่ะ ต้องถามปนบก่อนดีกว่าวันนี้
อืม
on the tee เป็นของใคร
ครับ
และเทคนิคอะไรส่วน
วัน
on the green ด้วยค่ะ
ใช่ครับวันนี้ On the Tee เนี่ยก็เป็นคิวของโปรอาร์มธนัทเทียนใสนะครับโดยโปรอาร์มเนี่ย
ค่ะ
มาด้วยตอนนะ
ชื่อตอนอะไร
knee check knee เนี่ยน่าจะเข่านะเช็คเกี่ยวกับเข่าต้องลองดูว่า
อืม
เช็คเข่าแล้วตีไกลขึ้นได้ยังไงนะโปรอาร์มมีคำตอบ
นั่นน่ะสิคะเกี่ยวยังไงนะอันนี้สำคัญมากเลยอะแล้ว
อืม ใช่ครับ
on the green ล่ะคะ
นะ เป็นคิวของโปรแจ๊บตีรัตน์สุตบุตรนะครับโดยโปรแจ๊บเนี่ยให้ชื่อว่า
ค่ะ
Made in Korea ขายของหรือ
อะไร Made in Korea นั่นน่ะสิไปเอาของที่เกาหลีมาขายหรือเปล่าคุณผู้ชมอ่ะเอาเป็นว่าอยากรู้แล้วค่ะ
เปล่า ใช่ไหม เออใช่ไหม
เทคนิคดีๆ มีอะไรบ้างน่าสนใจแค่ไหนไปชมพร้อมๆกันค่ะ
ต้อนรับท่านผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่วงของ On the Tee ครับวันนี้ผมอยู่ที่สนามไดกอล์ฟโพธาลัยเลเซอร์พาร์คนะครับอยู่กับโปรอาร์มธนัทเทียนใสครับ
ผม
โปรอาร์มมีทิปอะไรมาฝากกันบ้างครับ
ก็จากที่ผมเคยทำในตอนก่อนๆนี้นะครับ
ครับผม
ใช้ชื่อว่า up บน down ล่างซึ่ง
เป็นตอนที่มีคนพูดถึงมากที่สุดที่ผมจัดอันดับไปเมื่อต้นปี
อันดับ 5 ใช่ไหม <laughs> ครับผม
ใช่นะฮะต้องบอกก่อนว่า up บน down ล่างที่พี่อาร์มทำเนี่ยคือ
ครับ ครับ
ง่ายๆเลยเป็นกิมมิคที่หลายคนชอบมากก็คือ
ง่ายมากใช่ ครับ
เวลา backswing ขึ้นไปให้ใช้ช่วงบนแต่ว่าตอน
ครับ ครับผม
downswing ไม่ต้องใช้ใช้ช่วงล่าง
ช่วงล่างสตาร์ทก่อน
ครับผม
ครับผม ซึ่งในวันนี้เนี่ยผมจะมาเจาะใน detail ของการ downswing ลงมาอีกนิดนึง
อ๋อคือเจาะละเอียดจากตอนนั้น
ใช่ จากการที่ downswing
ว่า down ล่างเนี่ยมัน down ยังไงครับผม
ใช่ down ล่างแล้วเราทำให้ตีให้แน่นอนมากขึ้นแล้วก็จะได้ในเรื่องของ
ครับผม
speed ด้วย ก็จะเป็นในเรื่องของการเมื่อเราอยู่ที่ top of back swing แล้วเนี่ย
ครับผม
ตอนที่ขณะที่เรา downswing มาเนี่ย
ครับ
เราใช้เข่าเริ่ม start downswing ใช่ไหมครับ
ครับผม
ในจุดนี้เนี่ยเราก็จะ รักษาระยะของเข่าด้วย
อ๋อคือหลายคนเข้าใจหลายคนเวลาศึกษากอล์ฟเนี่ยจะรู้เลยว่า
เข่าสองข้างครับ ครับ
downswing ต้องใช้ช่วงล่าง
ใช่ครับ
ใช้เข่ามาก่อนแต่ว่าโปรอาร์มบอกว่าอีก
ใช่ครับ
point หนึ่งที่น่าสนใจคือ
ครับ
รักษาความห่างของเข่า
ระยะ ใช่ครับ ระยะความห่างใช่ครับ
ให้เท่ากัน
ให้มัน move ไปพร้อมๆกันเข่า
ครับผม
สตาร์ทไปพร้อมๆกัน ซึ่งจะทำให้ความแน่นอนจะมากขึ้นด้วย ไม่ใช่ว่าไปเข่าเดียว
คือ
ทีนี้ในจุดนี้เนี่ยเราก็จะใส่ในเรื่องของ ในระหว่างที่เราลง downswing เริ่มสตาร์ทด้วยเข่าแล้วเนี่ย เราจะมีการเริ่มใช้มือเข้ามาเกี่ยวด้วยนิดนึง
ครับผม
เป็นการเร่ง speed
คือเวลาเมื่อกี้ผมลองทำแล้วถ้าทำแบบพี่อาร์มบอกเนี่ยถ้าพยายามรักษาสตาร์ทด้วยเข่าและรักษาไปพร้อมๆกันเนี่ย
ครับ ครับ
ช่วงบนมันจะปล่อยมาฟรีเลย
ใช่ครับ
มือมันจะตามมาแล้วมันจะเหมือนว่ามันจะสามารถเร่ง speed ได้
ถูกฮะ เมื่อเราเร่ง speed จากช่วงเข่ามาแล้วเนี่ย มาเร่งที่มือเพิ่มมันทำให้ความแน่นอนมากขึ้น
ครับผม
และลงมาข้างตัวด้วยครับ
คือ point แรกคือ ใช้เข่าลงมารักษาขนาดมาให้เท่ากัน
ครับ ใช่ครับ
แล้วคุณลองจับ feeling มือคุณ คุณจะรู้สึกว่ามันเร็วขึ้น
ใช่ มันจะเรียกว่าพอเราเริ่มสตาร์ทด้วยเข่าทั้งสองข้างเนี่ย
ครับผม
มือเนี่ยแน่นอนจะ drop ลงมาเองโดยอัตโนมัติครับ
อ่า drop
แต่นะฮะจะมีจุดที่ให้เช็คอีกอย่างคือ ช่วงล่างเราจะไม่หมุนไปทันที
ครับผมคือ
เราจะมีจังหวะให้เล่นก่อน
หมุนไปในที่นี้เนี่ยไม่ได้หมุนไปในท่าจบวงทันทีบางคนแบบสตาร์ทมาด้วยเข่าเนี่ยมาด้วยเข่าสองข้างนี่ไปจบวงแล้ว
ครับ ถูกต้อง
มือยังไม่โดนลูกเลย
ใช่ ปรากฏว่าคล่อม
อ๋อ
นะพอเร่งลงมาเนี่ยตัวคล่อมลงมาเนี่ยฮะแทนจะอยู่ข้างตัวลงมาคล่อมเลย
ครับผม
แล้วก็จะตีลูกเข้าซ้าย จะมีปัญหาตรงนี้ครับ
อันนี้ก็เป็นสตาร์ทมาด้วยเข่าแล้วก็ปล่อยให้มือลองสัมผัสหา
ครับ
feeling ดูว่ามือคุณเนี่ยมันจะเริ่มเร่ง speed ได้
ถูกต้องครับ
เองโดยอัตโนมัติจับตรงนั้นก่อน
ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็เป็น drill อย่างที่โปรอาร์มทำมา
ใช่ครับก็จะทำให้เรียกว่าง่ายขึ้น
ครับผม
แล้วก็สำหรับนักกอล์ฟที่ต้องการจะพัฒนาวงสวิง
ครับ
ตรงนี้เป็นจุดที่ทำให้มีความแน่นอนมากขึ้นด้วยครับ
เราทำสั้นๆก่อนใช่ไหมครับโปรอาร์มอย่างที่โปร
ใช่ครับ เราลองจากเหมือนจะเป็นครึ่งวงก่อนก็ได้ทำเป็น half swing ก่อนก็ได้
โอเค โอเค แล้วก็ใช้เข่ามาแล้วก็พยายามจับ
ครับ
feeling ไปมาเรื่อยๆ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็ค่อยหมุนตัวจบวงไป
ถูกต้องครับให้ตีผ่านไปก่อนตีผ่านไป
หลายๆ ครั้งก่อน
ไม้ชี้ออกไปด้านนอกก็เป็นเหมือน
ครับผม
in to out นิดนึงซึ่งจะทำให้ลูกเนี่ยไปแน่นอนขึ้นครับ
ครับผมง่ายๆเลยนะโปรอาร์มเป็นการเจาะลึกจาก
ครับ ครับผม
ขึ้นบน down ล่าง
ใช่ครับ
เป็น part down ล่างแบบว่าละเอียดนิดนึง
เป็นแบบมีประสิทธิภาพมากขึ้น
ครับผม
แน่นอนมากขึ้นครับผม
ยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณโปรอาร์มมากครับ เป็นทิปที่น่าสนใจมากทั้งหมดนี้คือช่วงของ
ขอบคุณครับ
On the Tee ในสัปดาห์นี้ครับ ต้อนรับท่านผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่วงของ On the Green ครับวันนี้ผมอยู่ที่สนามกอล์ฟราชพฤกษ์นะครับอยู่กับโปรแจ๊บตีรัตน์สูตบุตรครับผม วันนี้ในช่วงของ On the Green โปรแจ๊บมีทิปอะไรมาฝากครับ
ปีใหม่ล่วงมาถึงเดือนมีนาแล้ว
ครับผม
กำลังจะเข้าเดือนเมษา LPGA ทัวร์ฤดูกาลนี้ผ่านไปแล้ว 5 รายการนะโปรเกาหลีชนะไป
ครับผม
4 ตั้งแต่รายการแรกนะเป็นนายอนชอยนะครับรายการที่
ครับ
2 ที่บาฮามัสก็เป็นเซยังคิม rookie นะครับที่ไปเพลย์ออฟกับเอริยาด้วย
ครับ ครับ
นะครับรายการที่ 3 เป็นนิวซีแลนด์ลิเดโคก็เกาหลีอ่ะนะแต่ว่า
ครับผม จริงๆนิเดโคนี่คือเกาหลี 100% แต่ว่าไปโตที่นิวซีแลนด์
ก็ เกาหลี 100%นิวซีแลนด์แล้วก็เป็นสัญชาตินิวซีแลนด์นะ
ครับ
รายการที่ 4 ที่พัทยาก็เอมี่แยงแล้วก็รายการล่าสุดนี่ก็เป็น
ครับ
อินบีพาร์คนะครับที่สิงคโปร์
จริงๆเนี่ยถ้าคือตอนนี้เกาหลี
นะ
4 ตามหลักแล้ว แต่จริงๆลิเดียโคเนี่ยก็เกาหลีแหละ
ก็นับได้เหมือนกันนะ
ถ้านับที่ LPGA เปิดมาเกาหลีปีนี้แรงมากครับแจ๊ค
ใช่ใช่นะ ทำไมวงของโปรเกาหลีถึงประสบความสำเร็จมาก นะครับวงสวิงสามารถทำงานได้ดี โดยเฉพาะในภาวะกดดัน จังหวะการสวิงเป็นอย่างแรก
ครับผม
ไม่โปรเชนเคยเห็นไหม วงสวิงโปรเกาหลีที่เข็นๆแล้วดูเร็วๆดูเข็นๆอ่ะไม่มีไหมหาย
โอ้โห ไม่มี มีแต่นักกอล์ฟสหรัฐส่วนมาก
ใช่ไหม
ฮะ
เกาหลีไม่แต่นุ่มๆนิ่มๆ
มีแต่เป็นคือถ้านึกถึงเกาหลีนี่ tempo นี่จะนุ่มนุ่มทุกคนนะ ไม่นึกไม่ออกเลยจริงๆว่าใครตีแรงๆ
ใช่ จับยืนเรียงตีสนามได้เนี่ยโอ้โหตีแทบเป็นจังหวะเดียวกันหมดเลยอีกเรื่องหนึ่งเรื่องที่2ก็คือเรื่องของวงสวิง การเคลื่อนไหวการเคลื่อนที่ส่วนเกินในวงสวิงของโปรเกาหลีน้อยมากๆวงสวิงของโปรเกาหลี
ครับ
ในช่วง backswing โปรเชน
ครับผม
นะครับในช่วง backswing เนี่ยช่วง takeaway ไปเนี่ย จะมีจังหวะการเซตข้อมือที่ค่อนข้างเร็ว
อืม
นะครับคือการเซตข้อมือคือการที่ข้อมือหัก นะครับ
ครับผม
แขนซ้ายกับไม้กอล์ฟจะทำมุมฉากนะ ตั้งแต่ช่วง half swing แล้ว
อืม
จะไม่เหมือนวงสวิงของแบบไทเกอร์หรือว่าแบบบางคนที่นิยมขึ้นกว้างๆ
ไม่มีเลยคือเซตข้อมือค่อนข้างเร็ว
นะครับแบบนั้นใช่ เซตข้อมือเร็วพอเซตเสร็จแล้ว turn
ครับผม
เซตเสร็จแล้ว turn ทำให้วงสวิงของวงของโปรเกาหลีเป็นวงสวิงที่ค่อนข้าง compact
ครับผม
นะกระทัดรัด การเคลื่อนไหวส่วนเกิน
อืม
น้อย
อืม
นะครับการเซตข้อมือเร็วมีประโยชน์อย่างยิ่งโดยเฉพาะนักกอล์ฟสุภาพสตรีเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่เซตข้อมือช้า ไม่หักสักทีเนี่ย ถ้าคุณเป็นคนที่ร่างกายไม่แข็งแรงเหมือนโปรทัวร์เหมือนผู้ชายเนี่ย
ครับ
บางครั้งจะเกิดอาการ sway หรือว่าเป๋ไปข้างนอกได้เหมือนกันพอเซตข้อมือเร็วนะเซตปั๊บแล้ว turn เนี่ยทำให้วงสวิงของโปรเกาหลีโดยมากเนี่ยการเคลื่อนด้านข้างจะน้อยดูน้อยมากนะ
อืม
นิ่งมาก
ครับผม
พอนิ่งมากบางครั้งก็ทำให้ผลงานออกมาผิดพลาดน้อยสม่ำเสมอกว่า
สม่ำเสมอครับ อืม
ครับให้ผลงานดีนะครับสุภาพสตรีที่ลองที่ฟังผมอยู่เนี่ยลองไปดูลองฝึกแบบที่โปรเกาหลีเขาฝึกดูนะเซตข้อมือเร็ว
ครับผม
half swing
ครับ
half swing เซตให้ได้90นะไม้ชี้พื้นให้เร็วแล้วก็หลังจากนั้น
ครับผม
turn อย่างเดียวเนี่ยจะเชื่อว่าวงคุณจะ นิ่งขึ้นนะ
อืม
compact ขึ้น
คือมันจะตรงกันข้ามกับตำรา บางที่ที่บอกว่าให้ลากไปเยอะๆแล้วก็ค่อยหักข้อมือข้างบนแต่อันนี้เราเซตเลยแล้วก็แค่
ใช่ใช่
turn ไปเท่านั้นอืม
ถูกต้องถูกต้องนะคือวงอย่างนี้เนี่ยจะทำให้มีความแม่นลูกสูงแล้วก็จะทำให้ความเสถียรค่อนข้างมากนะครับ
ครับผม แล้วไม่สั้นด้วยนะเพราะ
ไม่สั้นนะเพราะ solid
ที่ได้แชมป์มานี่ก็ได้ระยะดีกันทุกคน
ไม่สั้นไม่สั้นนะครับ
ครับผม
นี่ก็คือสิ่งที่เราสามารถเอาลองไปปฏิบัติได้นะครับ
ครับผมเป็นสไตล์ที่เกาหลีในปีนี้ประสบความสำเร็จมากๆคือสไตล์เซตข้อมือที่เร็วนั่นเอง
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
ยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณโปรแจ๊มากครับ
ครับยินดีครับ
ทั้งหมดนี้คือช่วงของ On the Green ในสัปดาห์นี้ครับ
อ๋อที่แท้เรื่องของเข่าสำคัญ
อืม ใช่ก็
ใช่ไหมคะ
เช็คกันหน่อยนะครับความห่างของหัวเข่าทั้งสองข้างเนี่ยถ้าเกิดว่าเราสามารถจะรักษาให้เท่ากันได้ตอนช่วง
ค่ะ
downswing เนี่ยก็ช่วงล่างก็ทำงานได้อย่างสอดคล้องกันมากขึ้นนะแล้วก็club
อืม
head speed เพิ่มขึ้นตีได้ไกลขึ้นแน่นอน
ค่ะ ใช่แล้วส่วน
นะครับ
Made in Korea นะคะของโปรแจมง่ายๆแบบนี้นี่เองเพราะสังเกตจริงๆถ้าเกิดว่าเป็นท่านนักกอล์ฟเนี่ยเราดูเกมกอล์ฟมาตลอดจะรู้ว่าตั้งแต่เปิดฤดูกาล
อ่า ครับ อืม
2015 มาเนี่ย
อืม
แชมป์เป็นโปรเกาหลีเยอะมาก
ก็นี่ไง
แล้วทำไมเขาถึงเล่นดีแบบนี้
ฮิวจูคิมนี่ไงสาวเกาหลีคนที่6แล้วที่คว้าแชมป์ในฤดูกาลนี้นะ
ค่ะ นั่นน่ะสิเยอะมากนะเพราะว่านี่เปิดมาฤดูกาลนี้ไม่นานเองอะยังไม่ถึงครึ่งทางเลยแต่คิดดูโปรเกาหลีเอาไปแล้ว6แชมป์อะโอ้โหเยอะมาก
อืม ไม่นานใช่ ใช่ ใช่นั่นครับ ก็นะโปรแจ๊คเขาบอกว่าเป็นเรื่องของการเซ็ตข้อมือที่เร็วขึ้นนะทำให้ตอนช่วง
ค่ะ
backswing ขึ้นมาเนี่ยช่วงล่างไม่ต้องโยกไงนะเซ็ตข้อมือเร็วแล้วก็
มันก็มั่นคงใช่ไหมคะ
มีสวิงที่ compact นะครับแล้วก็ตัวนิ่งไม่โยกทำให้สามารถที่จะตีได้ คงเส้นคงวานั่นเองนะก็เป็นเคล็ดลับ
ใช่แล้วสามารถกำหนดทิศทางได้ตามใจต้องการแบบนี้อ่ะอันนี้ต้องลองฝึกดูเนาะใช่ไหมคะไม่ยากเลยค่ะเอาเป็นว่าช่วงนี้พักเบรกให้ไปลองจับไม้ลองฝึกกันดูก่อนนะคะแต่ช่วงหน้าต้องรีบกลับมาเพราะว่าบอกเลยว่าเด็ดมากของดีรออยู่ค่ะ
ใช่ ถูกต้องครับ อืม